อาสบายดีสบายดีสบายดีเพื่อนลองทำลงซมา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 เนยตัวนี้แน่นอนเนยอ่า FC ทำหายอยู่ด้วมาเจอกินนานคิดแข้งยังเลยเบอร์เก้อยู่พี่น้องเอาเบอร์บินตภาพ กาแบบนกแกที่ปนมะตะวัดาบมนตีนี่นะต้นเลโอ้มันทำอไกินาุปเจ้าหน้าที่จัดอต้นนะมาหาแซ่บความสบายื่วยสบายนี่น้องสาวมุวเห็ดโดดขึ้นเก่าดอยยามขึ้นเก่านี่สร้างใหญ่เลยสบายน้องสาววนนี้ วยน่ารักจังเลยเวดวดดยู่นี่คือว่าใน, <c oughs> นพี่น้องเลือดแปลง,ปลงเลือดแปลงสูบบ้านๆในพี่น้องด้วยหอยมขนาดอันนี้ต้มกลางไหน,น,นโอ้คนละคนระซ จัดดีเลยนี่นมี่ปิ๊กเบสตีมาเลยนะไปไปโอโโ้โหจัดเต็มเลยตัวมือนี่ให้โซ่ให้ลาให้โซออ่ให้ลาบเลยถึงโดดตู้เลยให้ถึงแจ็คพอตซะเนาะอั่าบอสถึงแม่ละแม่ละมือนี่สร้างไงเลยพี่น้องดิสร้างจำเป็นวะสิเพราะมันจำเป็นแล้วแซ่บเสือดี ลองท t มาพี่น้องชวดชวดชวดชวองชวดอ้ซ่เลยรกพี่ happy ั่งย a y นัวหนักกว่าอจมห่เราดเลยได้จากนี้อ่ะน้เห็ดไม้นี่นะ โอ้สองแล้วเนี่ยู่นน้ำเบิร์เกมพี่น้เอจอเจเดี๋ยวผมมาหน้าปลาเซียเวอเสียวโนนั่นนี่นวอนไฮคลิปครับเสียว่ออเร์มาเออง้อื่อไรมือไรจเอา้ามา

มื่อมามาลากหองวะเมื่อวานมาลากรหอกเมื่อนีรมื่อนี้เรามาลากอไอ้ไอ้ฝงนายฝงัไอ้ลองซีมงนูเด็กเพื่อนีอันนี้อันนี้อันวอดาบีเยพี่ร้องเลยวอดฮาบีลองก้นบ่ ลองข้นนเพื่อลองข้นโนี่ลองข้นเนอโอ้โมนิก้าแข็งเลยเนาะเนียตักเลยเอาแกไปพี่เราด้วยกดเป็ี่ยนปเนี่ยก็ไปพัเดียวคักเลย เบียร์ชอบหอมเซ่บวะเซบสดด้วยเนาะสดมันกลมกมรกลมกมดิเข็มหน้ข้าวข้าก็มาตวเพี่ยนเครับโอ้ยยมือเจอเยวนี่กินเหล้ากินเบียร์ก็เซ่บนอนดอเจอร์วินงอเฮ้ยแซงกุ๊เอาด้วย อาอันนี้เบ้งแชให้เบึงรับเลือดอันนี้ของแท้่พี่น้องนี่อยเรยโมัคักคักคสิมือนี่แปลว่ามิน่แบตแฟรมอรี่เนาะเล็กน้อยเั็น้อยสั้นสั้น ความใจภาพด้เจอของามใจภาพใจภาพใจภาพคุณแขงไม่จะมากระดับนะมาแข้งคุณใจภาพจจภาพใจดีโอตรงข้างในตรงข้างในเอามาไหมเชียวตรงข้างใน้็กินแม่จแว่าบอบรำบอดาอะไว่าลาเป็นลาบมันมากินกับมันเนเครื่องต้มเครงในขอเอาแกงเนตัวนั้นแกงบอบรำบอสเป็นกบะ

มาเด้อทุกคนกิาเป็ดเด้อมืเด้อลาเป็ดกิ่งหัวเป็ดท้าบีมนตีนไก่เนาะมีตีนไก่อะไรตีเนาะประเภทตีลาเป็เดโอ้เป็นอย่างแท็ทบเนาะ มาเพื่อนมาตำอันนี้จอกไฟปัจอกไฟจอกไฟเีเยท้องเลยฮะย่เปล่อยท้องยู่ใส่จอกปล่อยท้องยู่ใส่โอ้อันนี้ของใคกันเลมามาเ้อมาเลยจุดาอยูดีมีแหงเบิรงเกมกินแม่น้ำ

แข็ขนาดน้อดูดิแข็งขนาดเขาเบเอาไปเนาะแ่บเนาะกคนลาวเลยเดี๋ยวนี้ลองสีจะนเียเมีอไปกินไปจะเป็นเข้าวไปจะเป็ไรสิบแบบน้องบริาให้ครบเลยนะก่อเพา่า่ก่อนเนี่ยาแล้วก่ได้ม้ว่อ้หอมเเอแบบ

เอาได้เพื่อนเอามามาเพื่อนมามาตัวนี้บอกตามสบายรเลยตามใจชอบโอ้มาเลยกินข้าวเลยกะปิเกอร์ของก็ได้เลย มาลองลองซีมโอริจิโนกันคารมบาโอ้พูด,พดนะอร่อยกอกโอยแบบโตคาก่อนมาจวดพี่น้องลุยอา mm. อันนัู้บเบอร์ี่ดี้ยจะะบอลจะะบอลมาเปลได้อูสบอลมา้อีอลยฟินีมาเลอพีน้องเด้ทุกคนแอซทุกคนกินลาบเลือดมั้อนี้นะลาบเนือมีหยางบนโเชอรอันนี้อันนี้แซบใหญ่่่ห่แซบใ อันนี้แปลว่าเช่นจำเป็นแซ่นรบเสนอขอบใจเด้อน้องสาวเด้อให้เรอยู่ให้กินมื้อนนี่เลยขอบใจโมเดอร์ขอบใจน้องมอมขอบใจแขกครับเสนอขอบใจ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 เพื่อนสิ่ไห มาอันนี้ข้าใจอันใหญ่เนยวกเป็นลูกคนเป็นเมื่อไห่เนยเนลูกค้วยกันแม่ปิดนะกันนะเอาจวดเพื่อนหวดบอกมาเลยจับไปออันนี้อัดาอันนี้วมนาสมาคมผมโหนาเอาเนี่เิดแล้วจวดพี่ลองป็นวเลเศรษบีนี้โมลีนาเามเรื่อง กน่ึกสาขามวแตกแช่บแซ่บ yeah, right. erm? yeah. ับเปลี่ยนเซ็บซือมีอะไรไอ้กีดนานมาเนอจัดให้มีออยู่เข่าได้มีไม่อยากอมกินลายป่แซ่บกินได้น้อยก็ต้องกินดุลพี่ก้องกูกเนวะได้มาเ้า ดีานเคหารมงส่งใ้เมึงมันนี่มันชาศึกษากราดนอะไรไนีะไรไหนไไหลาบสดอ่ะแท่เอาต่เลยไจั่แน่ต้องดูน้ำแกงเพื่อนโอ้มาโหน้ำแกงเนี่ยเพื่อนที่เพ่ซื้อหลายหุ่

แกใส่ฝากยังมดแตกเหมือนาบเลือดเส่กกอนรกะปี้โอ้โหแบบาวๆเลยเยบู้อเมกันกระปีเนะมเช้ยเป็นยังไงเปนยังไงเซ็เนหอมรบเเลยมหอมจังเลย